นิทาน ช้างน้อยปันใจ กับพลังแห่งความสามัคคี ในป่าธรรมชาติอันร่มรื่น มีช้างน้อยชื่อว่า ปันใจ อาศัยอยู่กับเพื่อนสัตว์หลายตัว ทุกวันพวกเขาเล่นและช่วยเหลือกันอย่างมีความสุข ปันใจเป็นช้างน้อยอ่อนโยน ชอบช่วยเหลือเพื่อนเสมอ วันหนึ่ง พายุฝนใหญ่พัดเข้ามาในป่าอย่างไม่ทันตั้งตัว ลมแรง น้ำท่วม และต้นไม้ล้มทำให้ทุกตัวตกใจ ไม่มีใครรู้จะทำอย่างไรดี ปันใจเรียกเพื่อนๆ มารวมตัวใต้ต้นไทรใหญ่ พวกเขาช่วยกันคิด จอจอเสนอให้สร้างที่หลบภัย กิ่งก้อยเสนอไปหาใบไม้ปิดหลังคา ทุกคนเริ่มมีความหวัง ทุกตัวช่วยกันคนละไม้คนละมือ ปันใจใช้พลังแบกไม้ใหญ่ จอจอผูกเถาวัลย์ กิ่งก้อยบินไปเก็บใบไม้ ต่ายต่ายและตุนตุนช่วยขุดดิน ทุกตัวยิ้มไปทำไป ไม่นาน พวกเขาก็สร้างที่พักปลอดภัยได้สำเร็จ ทุกตัวอยู่รวมกันหลบฝนอย่างอบอุ่น เสียงหัวเราะกลับมาอีกครั้ง ปันใจรู้สึกภูมิใจที่ทุกตัวร่วมมือกัน หลังพายุผ่านไป สัตว์ในป่ารู้ว่าความสามัคคีคือพลังที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาทำป้ายสามัคคี คือพลัง แขวนไว้บนต้นไม้ใหญ่ เพื่อเตือนใจเสมอ